สวัสดีครับจิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์วันนี้เรามาคุยเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้วันน่ะได้รับอนุญาตจากน้องเจ้าของเรื่องให้เราสามารถเล่าเรื่องนี้ได้และได้นะคะเพราะว่าวันคิดว่าพอวันได้ฟังวันก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเราล่ะ เราตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ วันแค่อยากคุยกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่อง อะไรนะคะแล้วถ้าเราคิดไม่เหมือนกัน วันถือว่าไม่มีใครผิดใครถูกทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ตัวเอง มั่นใจมากที่สุดไม่มีใครผิดใครถูกก็คือเรื่องของเรื่อง คือมีเพื่อนในกลุ่มแฟนวันนี่แหละในกลุ่มลุงเอสนี่แหละค่ะก็คืออยากจะ search เอาผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาอยู่ นอร์เวย์ขึ้นมาเที่ยวนอร์เวย์ ช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ตอนเนี้ยตัวน้องผู้หญิงเขาเองอ่ะเขาทำงานอยู่ แล้วทีนี้ เขารู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะว่าถ้าตัวเองจะยอมทิ้งงาน เพื่อจะขึ้นมาเที่ยวที่นอร์เวย์3เดือน หรือเดือนหนึ่งหรือ2เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ตัวน้องเขาเองตอนเนี้ยเขาอะรู้สึกไม่มั่นใจว่าถ้าขึ้นมาแล้ว ถ้าทุกอย่างมันไม่โอเคแล้วพอเขากลับไปอยู่ไทยเขาก็จะต้องเสียงานใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยคือทางฝั่งผู้ชายเองอ่ะเขาก็ไม่ได้เหมือนแบบว่า ให้ความมั่นใจว่า ถ้าเธอเสียงานหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันอาจจะรับผิดชอบให้นะ คือในความรู้สึกวันอะมันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะทั้งฝั่งผู้หญิงเองทั้งฝั่งผู้ชายเอง ว่าจะเลือกทางไหนเพราะตัวผู้ชายเองเขาก็คงยังไม่มั่นใจหรอกค่ะว่าเขาจะสามารถรับ support ผู้หญิงได้ทั้งหมดส่วนตัวน้องผู้หญิงเองเขาก็ไม่ผิดค่ะถ้าเขาจะเลือกที่เขาจะต้องเอางานก่อนเพราะ เขาก็ไม่รู้ว่าการที่เขามา สมมุติถ้าเขาเลือกมา แล้วพอเขากลับไป แล้วเขาไม่มีงานทำเขาจะทำยังไง คือวันคิดว่ามันเป็นคำถามโลกแตกมากเลยนะคะ ถ้าเป็นวันวันก็คิดว่าวันต้องเลือก ความมั่นใจ สำหรับตัวเองก่อน เพราะ เราก็ไม่รู้ว่า ถ้าเราตัดสินใจ ถ้าเราไม่เอางาน เราเลือกที่จะมานอร์เวย์ โอเค เรามานอร์เวย์3เดือน ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี โอเค ผู้ชายดูแล มันก็ไป step ที่2 1 2 3 4 แต่เราก็ไม่รู้ว่า เราจะต้องมานอร์เวย์อีกกี่ครั้ง ผู้ชายเขาจะดูแลเราได้ไปตลอดไหม อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะทุกอย่าง มันเป็นแค่สัญญาปากเปล่านะคะทุกคน คือเราจะให้เขาบอกว่าโอเค เธอต้องส่งเงินให้เขาเลยเพื่อ รับผิดชอบเขานู่นนี่นั่น เราก็ไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นได้ ส่วนตัวน้องผู้หญิงเองเขาก็บอกว่าคือช่วงเนี้ยงานเขาอ่ะมันทำให้เขาอ่ะ รู้สึกมั่นใจมัน standard แล้วเขาคิดว่าเขาอ่ะดูแลตัวเองได้ดีในช่วงนี้ เราก็เลยบอกน้องไปเลยว่า ถ้ารู้สึกมั่นใจอะไรก็ให้ทำอันนั้น เพราะ ตัวน้องเขาเองเขาก็ไม่รู้สึกมั่นใจว่าถ้าเขามา ทางนอร์เวย์แล้ว ทุกอย่างมันจะโอเค และที่สำคัญก็คือน้องน่ะ ไม่มั่นใจเรื่องภาษา ไม่มั่นใจว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี วันก็เลยบอกน้องไปแค่ว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึก มั่นใจและรู้สึกว่าแบบ เราจะไม่เสียใจอะค่ะ เราจะไม่เสียดาย เราจะไม่อะไร เราก็บอกน้องเขาไปด้วยว่า ไม่ต้องรู้สึกผิดกับวันกับลุง ทั้งสิ้น เพราะเราถือว่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เพราะน้องมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เต็มที่ 100% ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน วันก็เลยรู้สึกว่า เลือกสิ่งที่ตัวเองมั่นใจค่ะ เพราะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก จริงๆ เรื่องนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกและตัวฝั่งผู้ชายเอง ก็ ถ้าเขาจะไม่ให้ ถ้าเขาจะไม่พูดอะไรตอนนี้ มันก็ไม่แปลกค่ะ มันก็ไม่แปลก เพราะมันต้องเจอกันก่อน มันต้อง รู้จักกันก่อนระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนถ้าทุกคนก็ต้องวนกลับมาถามอีกว่าแล้วผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ เขารู้จักกันมานานหรือยัง เขารู้จักกันมานานแล้ว เคยเจอกัน แต่ ความสัมพันธ์ก็คือเหมือนเขาห่างกันไปเขาไม่เจอกันมาจะ3ปีแล้วผู้ชายไม่ได้ไปไทยมา 3-4 ปีแล้วค่ะ แต่วันไม่รู้ว่าระหว่าง 3-4 ปีนี้เขาคุยกันทุกวันไหมอะไรไหมเนี่ยวันไม่แน่ใจวันไม่มั่นใจแต่รู้แค่ว่า ก่อนหน้านี้ประมาณ 3-4 เดือนอาจจะมีคุยกันอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็คำว่าคุยกันอยู่บ้างในที่นี้หมายถึง มันแค่เป็นการส่งสติกเกอร์ส่งอะไรทักกันนะคะไม่ใช่เป็นการ โทรศัพท์หรือเปิดเว็บแคมคุยกันอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะวันก็เลย ตัดสินใจอะไรแทนน้องไม่ได้จริงๆค่ะแต่แทนน้องผู้หญิงไม่ได้จริงๆค่ะแต่ได้แค่บอกน้องไปว่า ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดค่ะอันไหนตัวเองมั่นใจแล้วก็ทำค่ะเพราะสุดท้ายแล้วตัวเองจะไม่เสียใจอะไรทั้งสิ้น ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกมั่นใจ แต่วันคิดว่าน้องอ่ะ คงไม่มั่นใจในเรื่องภาษาแล้วก็ไม่มั่นใจในเรื่อง ตัวคุณผู้ชายเพราะเราไม่รู้ว่าคุณผู้ชายเขาจะดูแลเราไปแค่ไหน แค่นั้นเองค่ะ นั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่ ทำให้เรามานั่งคิดเหมือนกันเนาะว่าการที่เราจะซื้อเอา ผู้หญิง หรือแฟนหรือใครมาเที่ยวที่นี่ที่นอร์เวย์มันก็ต้องแบบนึกถึงแผนระยะยาวเหมือนกันเนาะว่า ถ้าเรา โอเคถ้าคุณเซิร์ชเอาเขามา3 เดือน แล้วพอเขากลับไปเขายังมีงานทำอยู่นั่นก็โอเคแต่บางคนพอกลับไปอาจจะไม่มีงานทำแล้วเขาจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเหมือนแบบเป็นเรื่องราวให้เรา คิดกันต่อไปเหมือนกันว่ามันไม่ง่ายเหมือนกันเนาะมันไม่ง่ายเหมือนกันเนาะในการที่เราจะตัดสินใจกระโดดมาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายเหมือนกันมันก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้สามารถที่จะ เราจะไปบอกเขาคือบางทีเขาอาจจะดูแลเราแค่3 เดือนช่วงที่เรามาแต่พอเรากลับไป เราไม่รู้ว่ากลับไปถ้าเรายังมีงานทำอยู่มันก็โอเคแต่บางคนกลับไปเขาไม่มีงานทำอ่ะเขาต้องไปนับหนึ่งใหม่ มันก็ต้องเป็นแบบ มันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆเนาะ มันเป็นปัญหาโลกแตก แล้ววันก็เลยคุยกับลุงว่า สงสัยจะต้องให้เพื่อนลุงคนนี้ อาจจะต้องเลือกคุยกับ สาวๆที่อยู่ ที่นอร์เวย์แล้วไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเลือกคุยเลือกลองคบดูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเอาน้องๆมาจากไทยหรืออะไรเงี้ยมันเหมือน มันไม่อยากใช้ คือถ้าเขาไม่ได้ให้ความมั่นใจอะไรมากมันก็เสี่ยงอะค่ะมันก็เสี่ยงสำหรับน้องๆที่จะมาเหมือนกันมันไม่ง่ายมันเป็นปัญหาโลกแตกมากมาย จริงๆค่ะนั่นแหละค่ะเรื่องนี้นี่แหละค่ะวันนี้วันก็เลยมีเรื่องคุยประมาณนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะวันขอบคุณมากขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ คุยกันนะคะ ช่องเล็กๆของวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะจิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ